เอ้ยเอ้ยคำเตือนนะ รายการนี้มีคำหยาบคายและอาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ไม่เหมาะกับเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะ เออ เด็กๆไม่ควรรับชม
ก็ละก็ละก็ละกราบสวัสดีมิตรรักชาวสล็อตทั้งหลายกันด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็อยู่กับพี่ฮุกตัวเดิมนะอัสล็อตสาวบ้านนะจ๊ะคุณจ้าวันนี้ฮุกมาอยู่ในหน้าเกมมาจองเวหนึ่งเนาะเป็นเกมที่มีเปอร์เซ็นต์หรืออัตราการแตกของเกมแจ้งเข้ามานะว่ามาจองหนึ่งเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันสูงเฮ้ย เปอร์เซ็นต์สูงทำยังไงอะเปอร์เซ็นต์สูงก็ต้องมาตามสิเออส่วนมากฮุกตามแต่เปอร์เซ็นต์ในกลุ่มบรทามนะจ๊ะเพื่อใครที่อะคิดไม่ออกว่าวันนี้อะมีมีทุนอะอาจจะเล่นเกมอะไรก็ฮูก็แนะนำเป็นกลุ่มบรทามนะเป็นกลุ่มที่เข้าจะแจ้งอัตราการแตกของเกมมานั่นเองแล้วบางคนอาจจะเบื่อเฮ้ยมีแต่ พี จี หรือเปล่าน่าเบื่อนะมีแต่ พี จี เนี่ยไม่ใช่จัดคนจ้าบอกเลยว่ามีโจ๊กเกอร์เนาะมีรีแลกนะมี พี พี มีโอ้ยเยอะแยะมากมายทุกคนไปตามกันอะบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆสำหรับกลุ่มนี้นะเปอร์เซ็นต์การแตกก็ถือว่าสูงได้เรื่องเลยแหละไปตามก็แตกกันเยอะมากๆดูจาก พี พี ในกลุ่มที่แตกได้เลยนะจ๊ะคนจ้าเอาละใครสนใจก็กดลิงก์ใต้คลิปนะจ๊ะคุณจ้าฮู้ก็ย้ำอีกครั้งว่ากดลิงก์ใต้คลิปนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าเกมกันดีกว่าวันนี้ฮูกมีสูตรมีสเต็ปจะมาบอกทุกคนกันนะจ๊ะก็คือ ทุนหกสิบหกบาทมันมาจากไหนบาทหนึ่งวะเนี่ยเอ้าที่จริงคือทุนหกสิบห้าบาทนะจ๊ะฮู้อาจจะไปเติมผิดเข้ามาบาทหนึ่งเนาะไม่เป็นไรแต่มันก็ใกล้เคียงกันนะบาทเดียวเดี๋ยวฮู้จะมาเล่น bet คีทุกคนดูจ้ะวันนี้ก็คือการเล่น bet หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้านะแต่ไม่รู้จะถึงไหนอะเพอเพอไปสามก็ไม่รอดละ <laughs> ทุนน้อยอย่างนี้เนาะไม่เป็นไรมาเดี๋ยวเราเล่นกันไปก่อนละกัน เปิดมาก็มุ่นไปเลยจ้ะ อืม เทอร์โบไปก่อน ใส่เทอร์โบยัดไปก่อนยัดไป กระแทกไปเน้นๆไปสวยงามเรียบร้อยยังไงก็ ไอ้บ้าเนื้อว่าจะมี combo ดีๆเข้ามาละ bet หนึ่งนะเฮ้ย combo หน่อยดิ รู้แหละว่า combo ไม่แรงอ่ะอ่ะ bet สามเลยแล้วกันฮูจะไปรอดปะเนี่ยไม่เอาดีกว่าทุกคนจ้าฮูว่าฮูรอแบบ bet หนึ่งมัน combo หนักๆสักรอบหนึ่งก่อนละกัน แล้วเราค่อยเปลี่ยน bet ไปเล่น bet สามนะจ๊ะเพราะว่ามันจะเสี่ยงเกินไปเนาะ bet สามนี่คือสูงมากๆนะจ๊ะสำหรับทุนน้อยอย่างเราเนาะที่เราเล่นกันในวันนี้นะ คือใครที่เล่นไม่ถึงแบบทุนหลักร้อยหลักสองสามร้อยอะไรอย่างเงี้ยก็อย่าเสี่ยงเลยดีกว่าเนี่ยขนาดฮูกแบบ เออ bet หนึ่งนะยังจำหมดอ่ะทุกคน อ่ะก็ต้องเอาใจช่วยฮูกหน่อยนะจ๊ะโดยการที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ฮูกด้วยนะกดกระดิ่งด้วยนะกิ้งกิ้งกังกังอ่ะใครที่แบบเออฝีปากแรงกาก็โอ้โห เข้าฟรีเกมไปแล้ว ก็ใครที่แบบเอออยากพูดคุยกับฮูกก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยจ้ะเดี๋ยวฮูกจะไปตอบทุกคอมเมนต์นะไปอ่านทุกคอมเมนต์แล้วพูดคุยกันนะใครมีทรงมีสูตรมาบอกกงบอกกันอะไรอย่างเงี้ยใครที่เข้ากลุ่มวัฒนธรรมแล้วก็มาคุยกันได้ เอ้ยเราก็ตามกลุ่มเหมือนกันเนาะปกติฮูกไม่ค่อยแบบได้มาเล่นเองสักเท่าไหร่หรอกก็คือตามกลุ่มเนาะถ้ากลุ่มแจ้งมาฮูกก็ไปเล่นตามกลุ่มนั่นแหละ บอกเลยว่าใครที่สนใจนะจ๊ะทุกคนจ้าก็ฮุกบอกอีกครั้งหนึ่งนะในการที่จะเข้ากลุ่มโบนัสไทม์นะไปกดลิงก์ใต้คลิปนะคอมเมนต์แรกเลยนะที่ฮุกปักหมุดเอาไว้นั่นแหละอ่านั่นแหละคือลิงก์การเข้ากลุ่มโบนัสไทม์บอกเลยว่าไม่มีอันตรายใดๆแน่นอนจ้ะทุกคนจ้า รับประกันโดยฮุกหัวไก่ตัวนี้เออ ต้องไปจัดต้องไปตำกันไปกลุ่มโบนัสไทม์อ่ะ ก็เหมือนแบบเป็นตัวช่วยเล่นอีกอย่างหนึ่งอ่ะอ๋อ สามบาท ฮุกโดนเล่นแล้วปะเนี่ย เอามาเบ็ดหนึ่ง คือมึงอุตส่าห์เข้าฟรีเกมก็ยังจะจ่ายแบบทุเรศทุลังให้ฮุกอยู่ ไม่ไหว ก็เอาใจช่วยว่าฮุกด้วยนะจ๊ะเหลือสิบกว่าบาทแล้วจ้ะคนจ้า เฮ้ยจะไปรอดหรือเปล่าเนี่ย อ๋อหลังก็คันแป๊บนึง แป๊บนึงเลี้ยวๆสดๆกันนี่แหละคันหลังก็เกากันในไลน์นี่แหละเออ เดี๋ยว นี่ขนาด bet หนึ่งยังไปจะไม่รอดเลย bet คีเห็นไหมฮุกบอกแล้วว่าเอา bet สามให้รอดก่อนแต่ตอนนี้บอกตัวเองไว้เลยว่าเอา bet หนึ่งให้รอดก่อน อ่า คนอย่างฮูกมันต้องพึ่งดวงและสวยงามเรียบร้อยสิบแปดบาทตรงนี้อย่างไงเอออุ้ยมันไม่สิ้นกันง่ายๆหรอกบอกเลย หรือว่าสิ้นวะ ไม่เป็นไรฮูกสู้ตายจ้ะ มา มา มาอุ้ยฟรีเกมไม่เข้าแต่ก็เกือบจะเข้าแล้วนะเออเนี่ยรอดูแบบ combo แบบดีๆน่าจะมาสักทีหนึ่ง อ่าสวย มี combo หรือเปล่าตัวทองแต่มาตรงนี้มาม่ามาม่ายังไงมาม่าแถวสองลุ้นมาม่าแถวสองอย่างเดียวเลยโอ้โห บอกเลยว่าถ้ามาม่า แถวสองมานะ แต่ไม่เป็นไรให้ปังตรงนี้ อ่าสวยงามเงินรางวัลละก้อนตรงก้อนต่อยี่สิบห้าบาทไป ไปละพี่เล่ไปเลยไปละพี่จ่าห้าสิบกว่าบาทแล้วตอนนี้ฮุกว่าน่าจะไปเล่นที่ bet สามได้แล้วนะเอาจริงๆน่าจะไหวละหรือเปล่าไม่รู้ แต่ bet หนึ่งฮุกไม่แนะนำว่าเล่นย้ำนานนะจ๊ะคุณจ้า เอาฮุกว่าเปลี่ยนเป็น bet สามดีกว่า มา โดยการที่ auto ห้าสิบเปิดไปก่อนนะก็คือใครที่จะเปลี่ยน bet อะแนะนำว่าลอง auto นำหน้าไปก่อนนะไม่ใช่ว่าเฮ้ยอยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนแล้วก็กดเลยอันนี้อันนี้อันนี้ฮู้ไม่ค่อยจะแนะนำเท่าไหร่ ส่วนมากนะส่วนมากที่ฮู้ไปเล่นนะแบบลั่งไหมลั่งอะไรอะไรอย่างเงี้ย ฮู้ก็จะลอง auto สักสิบก็ได้อะใครที่สะดวกก็สักสิบไป auto สิบแล้วก็ค่อยกดเองอะไรอย่างเงี้ยเหมือนล้างหน้ากระดานด้วยการ auto ไปก่อนคือ auto กับกดมือเนี่ยฮูกรู้สึกว่าเออมันก็จริงนะหลังๆมันต่างกันนะเอาจริงๆนะในการคอมบง combo หรือว่าในการแตกอะไรอย่างเงี้ย แต่แต่แบบที่สำคัญจริงๆก็คือ กดมือดีกว่าเอาจริงๆกดมือ combo ดีกว่าออกบ่อยกว่า แต่มันก็แล้วแต่คนด้วยเนาะว่าเล่นแบบไหนมันดีกว่านะฮูกก็ไม่ได้แบบการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ากดมือจะดีกว่าแต่ถ้าใครรู้สึกเหมือนกันก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนะจ๊ะคนจ๋าก็จะไปเห็นลิงก์เข้ากลุ่มเนาะ <laughs> บอกแนะนำไว้หน่อย อ่าสวยงามอุ้ยสองร้อยห้าสิบสี่บาทน่าจะเล่น bet สูงก็ได้แล้วแล้ว bet bet ห้านี่รอดเหลือเฟือแล้วทุกคน อ่ะมาทุกคน ก็รอมันหมด auto ห้าสิบนะทุกคนนะเดี๋ยวฮูจะกดอีกไม่กี่รอบแล้วก็จะไปเล่น bet ห้ากันเลยดีกว่า
东园一点红，
เรียบร้อยจะไว้ตรงนี้สวยงามไว้ทั้งสองตกลงมาแตกมาเรียบร้อยยังไงเชื่อมกับสี่เหลี่ยมไปแตกมาไว้ทั้งสอง combo ไปต่อยังมี scatter ลงมาแล้วมาม่ายังไงแล้วมาม่าตัวทองโคตรเยอะเลยจ้าทุกคนจ้าเมื่อกี้แต่มันไม่ combo เนาะก็แอบเสียดายเหมือนกันอะ ก็ไม่น่าจะไปถึง bet เจ็ดกับ bet เก้าเนาะน่าจะน่าจะแบบ limit ฮูกดูจากการแตกนะ ฮูกว่าไปสามมันแตกไปดีมากเกินไปละถ้าไปเล่น bet ห้าเนี่ยถ้าแตกได้อะถือว่าโอเคแล้วนะถือว่าดวงแล้วนะถือว่าใช้ได้นะในการที่แบบไต่ขึ้นมาแต่ bet เจ็ด bet bet เก้านี่ฮูกไม่น่าจะขอไปต่อจ้ะ รู้สึกว่าไม่น่าจะไหวสักเท่าไหร่อะเนาะอ่ะเดี๋ยวกดเองสักหน่อยละกันนะ bet สามเนาะ อ่าแตกเป็นแพงไป เนี่ยสังเกตได้เลยว่ารู้สึกว่า bet สาม combo จะเริ่มไม่ค่อยออกแล้วนะก็ รอดูอีกสักหน่อยแล้วกันแล้วไปเล่น bet ห้าเนาะน่าจะย้ำตรง bet ห้ากันยาวๆแล้วก็น่าจะพอแล้วจ้ะจ้ะ เพราะว่าดูจากอัตราการจ่ายแล้วมันมันมันจ่ายมันลงที่ bet สามหมดเลยเมื่อกี้ก็ bet หนึ่งอะเนาะ เพราะว่าเราก็ใกล้จะหมดอะแต่ถ้ามันแตกปึ้งปึ้งปึ้งแล้วเรารีบขึ้น bet เลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้ก็ยังมีสิทธิ์แบบเออน่าจะไปต่อกันได้อยู่ แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันมันจะไม่ไหวก็ น่าจะทุกจ้ะ เราเล่นพอแบบมีสติในการเล่นนะเนาะใครที่มีภาระทางด้านการเงินฮู้ก็ไม่แนะนำให้เล่นแบบฝืนมากเกินไปนะเล่นเอาพอสนุกสนานเป็นเกมที่คลายเครียดนะไม่ได้เล่นเอาเครียดนะทุกคนนะ หนึ่งร้อยสิบแปดบาทจัดไปดอกนี้มาเราปรับ bet กันเลยดีกว่าไปเป็น bet สามเอ้ย bet ห้าอุ้ยมา bet สามอะไรล่ะ อ่ะกดเองเลยดีกว่า auto ไว้ทีหลังกันละเราไม่รีบไม่ร้อนนะ อุ้ยเดี๋ยวก่อน ทำไม combo มันหายไปไหนหมดเนี่ยฮูก็นั่งกดมาตั้งนานรอ combo ก็ไม่มีอ๋อ ออกแนวกักเยอะมากเลยจ้ะทุกจ้ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะชีวิตต้องสู้กันต่อไปจ้ะมา ถ้าอะ auto ตีไว้สามสิบทีเนี่ยถ้าไม่มี combo ดีๆมาฮูกจะไปเล่น bet เจ็ดแล้วนะเพราะว่า bet ห้าก็ไม่จ่ายแล้วนะ คือไม่มีแล้วอะ combo แบบหายไปเลยดูดิ คือ free game ก็แบบไม่ออกเลยนะเห็นยากมากๆอะ อ่ะสวย วู้ free game มาละ มาอย่างน้อยก็เข้าอ่ะไม่น่าจะไปต่อละ ก็ขออาตีไว้สักสองร้อยละกันถ้ามันได้แบบเกินสองร้อยฮูก็พอละถือว่ากำไรก็ ก็ได้เยอะอยู่นะฮูก็ไม่ได้เอาทุนมาแบบมาเยอะขนาดนั้นว่ากำไรพอดีถือว่ามัน balance กับการจ่ายของมันละมันคงไม่จ่ายแบบหลักล้านหรอกทุกคน มาจ้ะ มาจ้ะ อนุชื่อฮุกละมากับจองหนึ่งแล้วก็จองสองยังไม่ได้เล่น ไป เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเออเอาไปเอ๊ะ combo หน่อยได้เลยป่ะเฮ้ยไม่ให้ไม่ไม่ให้อะไรไม่มีเลยเฮ้ย โอ้โหร้อยกว่าบาทแต่สองร้อยก็ไม่ถึงด้วยนะเหมือนโดนแกล้งกันทุกคนโอ้โหไม่ถึงจริงปะเนี่ย โอ้โหเออเอ๊ะเรียบร้อยว่ะได้อยู่อ่ะได้อยู่ได้อยู่เรียบร้อยยังไงสวยงามโอ้โหขาดอีกหกบาทเฮ้ย คือแบบตั้งไว้สองร้อยจะไม่ถึงจริงๆแล้วอ่าอุ้ยตัวทองสี่ตัวยังไงเชื่องใบดอกนี้เจ็ดร้อยยี่สิบบาท เฮ้ยยังมี combo ต่อไปอีกสองร้อยกว่าบาทตอนนี้แต่งมาหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทแล้วจะถือว่าเป็น combo ที่สวยมากๆนะสำหรับ bet ห้าใน free game โอ้โห อ่ะได้แล้วเลิกเลยได้แล้วเลิกเลยพอแล้วจันก็จะเอากำไรสวยๆงามๆแล้ววันนี้เนาะถือว่าการไต่ bet คี่ถือว่าสวยงามนะอ่ะราบรื่นไปได้ด้วยดี ราบรื่นไปได้ด้วยดี จะมีต่อหรือเปล่าพุ่งจุงยังไงหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสองบาทกำไรมา ประมาณหนึ่งพันห้าร้อยเกือบแบบยี่สิบกว่าบาทเลยโอ้ย อ่ะใครที่อยากไปดูเปอร์เซ็นต์หรืออัตราการแตกได้แตกดีแบบนี้นะทุกคนนะก็กดลิงก์ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่โฮปักหมุดเอาไว้เลย ไปกดเพื่อเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันเพื่อไปดูอัตราการแตกนะทุกคนจ้ะแล้วก็จะได้รู้เทคนิครู้สูตรของคนอื่นด้วยว่าเขาเล่นกันยังไงเนาะสำหรับวันนี้ฮุกก็ขอลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า